คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะครับก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับว่าการตั้งท้องในน้องหมาว่าเป็นยังไงนะครับบางคนไม่ทราบครับว่าน้องหมาเนี่ยกำลังตั้งท้องเอ๊ะเห็นท้องโตเนี่ยนะครับสรุปว่าท้องหรือไม่ท้องนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงตามมาเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับหมออีกครั้งนะครับในรายการคุยกันเรื่องลูกๆสี่ขาประสาหมอชัยวลัญช์รายการดีๆที่ให้ความรู้ที่ดีและถูกต้องในการดูแลสุขภาพลูกๆสี่ขาของท่านโดยสัตวแพทย์กับผมหมอแดง นายสัตวแพทย์ชัยวลัญช์ ตุนาควันนี้หมอจะมาแชร์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งท้องในน้องหมาครับตามมาเลยครับสำหรับเรื่องของการตั้งท้องในน้องหมานั้นนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโดยทั่วไปแล้วน้องหมาจะมีระยะของการตั้งท้องนะครับประมาณ 58-63 วันโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2 เดือนนั่นเองนะครับหลังจากที่น้องหมาผสมพันธุ์นะครับไม่เกิน 2 เดือนน้องหมาก็จะคลอดลูกออกมามันมีจุดที่น่าสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับสำหรับน้องหมาที่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะท้องเนี่ยมักจะหมดระยะของการเป็นสัตว์เนี่ยเร็วกว่าน้องหมาที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะและที่สำคัญนะครับเมื่อน้องหมาเริ่มตั้งท้องนะครับน้องหมาจะเริ่มมีการสะสมไขมันในร่างกายแต่น้ำหนักตัวจะยังไม่ขึ้นนะครับจนกว่าจะพ้นระยะของการตั้งท้องไปแล้วประมาณสัก 35 วันน้ำหนักก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมากที่สุดก็คือในช่วงท้ายของการตั้งท้องนั่นเองสำหรับอาการของน้องหมาที่ตั้งท้องนะครับจะสังเกตได้ไม่ยากนะครับก็คือว่าน้องหมาจะมีช่องท้องที่ขยายใหญ่นะครับแล้วก็ถ้าในน้องหมาที่มี เนื้อหนังสีขาวนะครับอาจจะเห็นหัวนมเนี่ยเป็นสีชมพูขึ้นมานะครับเต้านมที่ขยายใหญ่ก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับอาการของช่องท้องขยายใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นความผิดปกติหลายๆอย่างที่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับแต่วิธีการตรวจการตั้งท้องนะครับก็มีหลายวิธีนะครับอันดับแรกก็คือการอัลตราซาวด์นะครับการอัลตราซาวด์จะทำได้เร็วที่สุดที่ประมาณ 29 วันก็สามารถที่จะเห็นหัวใจของน้องๆเขาได้นะครับอันต่อมาก็คือการเอ็กซเรย์นะครับการเอ็กซเรย์เนี่ยจะเริ่มเอ็กซเรย์ที่ 45 วันหลังการผสมพันธุ์นะครับก็จะพบโครงกระดูกของลูกให้เราเห็นได้นะครับแต่จะเห็นชัดเจนได้มากที่สุดที่อายุครรภ์ประมาณสัก 49 วันนะครับจะเห็นชัดเจนมากๆเลยสามารถที่จะบ่งบอกถึงขนาดของตัวลูกนะครับแล้วก็ปริมาณของตัวลูกได้ค่อนข้าง แม่นยำและก็แน่นอนนะครับส่วนเรื่องการตรวจฮอร์โมนเพื่อวินิจฉัยการตั้งท้องนั้นมักจะไม่เป็นที่นิยมนะครับเนื่องจากว่าก็ต้องใช้เวลาประมาณ 25-30 วันนะครับซึ่งการใช้วิธีอย่างอื่นน่าจะมีความสะดวกกว่าวิธีการตรวจด้วยฮอร์โมนก็เลยเป็นวิธีที่ไม่ค่อยนิยมกันนะครับสำหรับอาการที่ต้องระวังนะครับเมื่อเห็นน้องหมาหลังผสมพันธุ์แล้วท้องโตเนี่ยนอกจากว่าจะท้องจริงๆแล้วก็ยังมีโรคอื่นๆนะครับอย่างเช่นอันแรกเลยก็คือภาวะมดลูกเป็นหนองนะครับอันนี้อาจจะพบได้นะครับว่ามีหนองเนี่ยสะสมอยู่ในมดลูกทำให้เกิดภาวะท้องโตคล้ายๆกับน้องหมาที่มีการตั้งท้องเลยแต่ว่าน้องหมาก็จะมีการมีไข้ ซึมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีไตวายตับวายร่วมด้วยก็อาจจะมีอาการอาเจียนนะครับพวกนี้คือความผิดปกติที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องสังเกตแต่ถ้าน้องหมาท้องนะครับน้องหมาจะไม่มีอาการพวกนี้เลยจะมีอาการเป็นลักษณะของน้องหมาที่เป็นปกตินะครับอันต่อมาก็คือภาวะท้องเทียมนะครับมักจะพบในน้องหมาที่เป็นสัดแล้วไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับการตั้งท้องทุกๆประการเลยนะครับก็จะมีท้องโตท้องใหญ่60 วันมีน้ำนมไหลทำรังคลอดมีลักษณะของการแสดงความเป็นแม่นะครับแต่เมื่อผ่านระยะของการตั้งท้องไปประมาณสัก60 วันแล้วเนี่ยก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติอันนี้เป็นเรื่องของความผิดปกติของฮอร์โมนนะครับอันที่3ก็คือที่ต้องระวังในส่วนของการตั้งท้องก็คือในเรื่องของภาวะแท้งนะครับภาวะแท้งนี่ก็อาจจะมีการเกิดจากการติดเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคพยาธิในเม็ดเลือดนะครับหรือว่าโรค แท้งติดต่อนะครับหรือว่าโรคบรูเซลโลซิสหรือว่าโรคฉี่หนูหรือว่าโรคติดเชื้ออื่นๆนะครับที่ทำให้น้องหมาเนี่ยมีไข้แล้วก็มีการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ก็ทำให้มีภาวะการแท้งได้สำหรับการเตรียมตัวนะครับเพื่อการคลอดนั้นนะครับสำหรับน้องหมาที่ตั้งท้องชัดๆแล้วนะครับการเตรียมตัวก็ควรจะทำประมาณสัก1สัปดาห์นะครับหรือประมาณสัก10วันก่อนที่น้องหมาจะคลอดนะครับก็โดยการเตรียมหาไม่ว่าจะเป็นพวกที่รองนอนนะครับเบาะใหญ่ๆเป็นกระบะมีผ้านะครับให้เอาไปไว้ในที่ที่ลมไม่พัดนะครับเป็นที่ที่ค่อนข้างสงบแล้วก็เงียบนะครับเพื่อที่จะเตรียมไว้ให้น้องหมาเนี่ยคลอดลูกนะครับต่อมาก็คือว่าหลังจาก35วันของการตั้งท้องแล้วควรจะเพิ่มปริมาณอาหารให้น้องหมาทานนะครับอาหารที่น้องหมาควรจะทานก็จะเป็นอาหารสำหรับแม่แล้วก็ลูกสุนัขนะครับหลังหย่านมนะครับจะเป็นอาหารที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงอาหารปกติจะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวจะเกิดภาวะแคลเซียมแล้วก็น้ำตาลในเลือดต่ำได้ต่อมาก็คือควรจะตัดขนหน้าท้องนะครับโดยเฉพาะในน้องหมาที่มีขนยาวๆนะครับแล้วก็อาจจะต้องตัดหรือว่าทำความสะอาดรอบๆอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยนะครับเพื่อให้ขนบริเวณนั้นสะอาดก็จะสะดวกในการคลอดลูกนะครับทั้งหมดก็คือสิ่งที่หมอแนะนำมาในเรื่องของการตั้งท้องในสุนัขนะครับเพราะว่ามีหลายท่านถามมาบ่อยมากเลยว่าน้องหมาท้องกี่วันทีนี้คงจะทราบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นติดตามกันครับสวัสดีครับ